ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันศุกร์วันที่ 13 เดือนที่ 5 ในหัวข้อเรื่อง เราไม่ได้ดำเนินชีวิตโดยเลือด และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม โรมบทที่ 8 ข้อที่ 11 ถ้าพระวิญญาณของพระองค์ผู้ทรงให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากตาย สถิตอยู่ในท่านทั้งหลาย พระองค์ผู้ทรงให้พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากตายแล้วนั้น จะทรงทำให้กายซึ่งต้องตายของพวกท่านเป็นขึ้นมาใหม่ โดยพระวิญญาณของพระองค์ซึ่งสถิตอยู่ในท่าน โรมบทที่ 8 ข้อที่ 11 พี่น้องคะ ในพระธรรมเลวีนิติบทที่ 17 ข้อที่ 11 กล่าวว่า เพราะว่าชีวิตของเนื้อหนังอยู่ในเลือด ก่อนที่คุณจะบังเกิดใหม่ ร่างกายของคุณดำเนินชีวิตอยู่โดยเลือด แต่ตั้งแต่วันที่คุณบังเกิดใหม่ และได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณได้รับชีวิตแบบพระเจ้าที่ไม่จำเป็นต้องมีเลือดเพื่อการยังชีพ ตอนนี้คุณสามารถชื่นชม สิ่งที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 12 ถึงข้อที่ 13 ได้มากขึ้น ซึ่งกล่าวว่า แต่ทุกคนที่ยอมรับพระองค์ คือคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์นั้น พระองค์ก็จะประทานสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้า ซึ่งไม่ได้เกิดจากเลือดเนื้อ หรือกาม หรือความประสงค์ของมนุษย์ แต่เกิดจากพระเจ้า พี่น้องคะ เมื่อคุณบังเกิดจากพระเจ้า คุณก็ไม่ใช่มนุษย์ คุณเป็นเหมือนพระเจ้า ระบบเก่าของการมีชีวิตในร่างกายของคุณ ผ่านทางเลือดของคุณได้หยุดลง แต่ถูกแทนที่โดยชีวิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ จึงไม่น่าแปลกใจ ที่พระเยซูตรัสไว้ในมาระโกบทที่ 16 ข้อที่ 18 ว่า ถ้าพวกเขากินยาพิษใดๆ มันจะไม่ทำอันตรายแก่พวกเขา ไม่มีพิษใดที่เข้าสู่ระบบของคุณผ่านทางหลอดเลือด ที่มีศักยภาพมากพอ ที่จะสร้างความหายนะได้ นี่เป็นเพราะว่าชีวิตในตัวคุณนั้นไม่สามารถถูกทำลายได้ นั่นคือชีวิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ บรรดาผู้ที่ไม่เข้าใจความจริงนี้ดำเนินชีวิตแบบมนุษย์ธรรมดา นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาไม่ได้รับผลกระทบจากความเจ็บป่วย โรคภัย ความทุพพลภาพ ความล้มเหลว การขาดแคลน และอิทธิพลที่ล้มเหลวของโลกแห่งความมืด ในปัจจุบันนี้ พี่น้องคะ จงปฏิเสธที่จะคิด พูด กระทำ หรือดำเนินชีวิตอย่างมนุษย์ธรรมดา ไม่เช่นนั้น คุณจะต้องทนทุกข์อย่างเดียวกับที่มนุษย์ทนทุกข์ อย่าให้คำคร่ำครวญของผู้เขียนสดุดี ในพระธรรมสดุดีบทที่ 82 ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 7 บรรยายถึงความเป็นจริงของชีวิตคุณ ซึ่งบอกว่า พวกเขาไม่รู้และไม่เข้าใจ พวกเขาเดินไปมาในความมืด รากทั้งสิ้นของแผ่นดินโลกก็หวั่นไหว เราได้กล่าวว่า เจ้าทั้งหลายเป็นพระ เป็นบุตรองค์ผู้สูงสุด เจ้าทุกคนนั่นแหละ ถึงกระนั้นพวกเจ้าก็จะตายอย่างมนุษย์ และล้มลงเหมือนเจ้านายคนหนึ่ง พี่น้องคะ จงดำเนินชีวิตแบบพระเจ้า ชีวิตของพระเจ้า เพราะว่าคุณบังเกิดจากพระเจ้า ซึ่งทำให้คุณเป็นพระองค์หนึ่ง พระไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยเลือด ฮาเลลูยา ให้เราประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันดำเนินชีวิตอยู่เหนือโลกนี้ และระบบของมัน อยู่เหนือความเจ็บป่วย โรคภัย และพลังแห่งความเสื่อมทรามของโลกแห่งความมืด ในปัจจุบันนี้ ฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณ ที่ทำให้พระคริสต์เป็นขึ้นจากตาย ได้ทำให้ชีวิต และได้ให้ชีวิตแก่ร่างกายของฉัน ฉันดำเนินชีวิตที่เหนือธรรมชาติ แห่งพระสิริในพระเยซูคริสต์ อาเมน พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยและหนุนใจแก่เราว่า เมื่อเราได้บังเกิดใหม่และได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราก็เป็นเหมือนพระเจ้า และได้รับชีวิตแบบระบบของพระเจ้า ระบบเก่าในชีวิตของเราได้หยุดลงแล้ว แต่ถูกแทนที่โดยชีวิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อเราเข้าใจในความจริงนี้ เราจะดำเนินชีวิตเหนือโลกแห่งความมืด ทุกอย่าง ทุกด้าน อย่างเหนือธรรมชาติแห่งพระสิริในพระเยซูคริสต์เจ้าในทุกๆวันนะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้อง พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์